สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีมีเฮง episode นี้นะครับเราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฮวงจุ้ยห้องน้ำเรื่องของห้องน้ำนะครับนับว่าเป็นเรื่องที่ทุกคนกังวลใจมากที่สุดในการจัดฮวงจุ้ยใครๆก็โทษเรื่องของห้องน้ำนะครับใครๆก็บอกว่าห้องน้ำไม่ดีใครๆก็บอกว่าห้องน้ำมีปัญหาทำให้ฮวงจุ้ยบ้านมีปัญหาวันนี้นะครับเราจะมาเปลี่ยนห้องร้ายให้กลายเป็นห้องดีเปลี่ยนห้องน้ำให้รับโชคลาภกันแทนครับเรามาดูพื้นฐานก่อนนะครับว่าห้องน้ำจริงๆแล้วเนี่ยในทางฮวงจุ้ยถือว่าเป็นห้องที่ปล่อยพลังชี่หรือปล่อยพลังงานไม่ดีออกมานะครับเนื่องจากห้องน้ำเนี่ยวิธีการก่อสร้างหรือว่าจุดที่ห้องน้ำตั้งเนี่ยจะติดอยู่กับดินนะครับซึ่งดินหรือว่าวิธีการที่เราปล่อยของเสียต่างๆออกไปเนี่ยเราเรียกว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่ได้รับพลังงานที่ไม่ดีห้องน้ำจึงเป็นจุดจุดเดียวในบ้านเลยนะครับที่เป็นชี่ที่เป็นชี่ร้ายเป็นชี่ที่ไม่ดีเป็นพลังงานที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นห้องน้ำไปวางอยู่ไว้ในบริเวณที่เราต้องการรับพลังงานดีมันจึงทำให้ฮวงจุ้ยของบ้านเราเสียห้องน้ำนะครับเป็นจุดที่มีความชื้นที่สุดในบ้านแล้วก็ห้องน้ำนะครับก็เป็นสิ่งที่ทุกคนกลัวเนื่องจากว่ามีความชื้นอาจจะมีเชื้อราอาจจะมีเชื้อโรคนะครับการที่ห้องน้ำไปอยู่ในจุดที่เราต้องการความสะอาดมากๆหรือว่าต้องการบรรยากาศที่ดีมากๆเนี่ยมันจึงทำให้ภาพโดยรวมของพื้นที่ที่อยู่อาศัยเนี่ยเสียไปด้วยเพราะฉะนั้นห้องน้ำจึงกลายเป็นตัวร้ายในการจัดฮวงจุ้ยไปใครๆก็ไม่รักนะครับใครๆก็ต้องการจะหลบหนีในส่วนของห้องน้ำแต่วันนี้นะครับเราจะมาปรับปรุงนะครับเปลี่ยนแปลงฮวงจุ้ยโดยการทำให้ห้องน้ำนะครับจากห้องร้ายกลายเป็นห้องดีแต่ก่อนที่เราจะไปปรับห้องน้ำนะครับจากห้องร้ายให้กลายเป็นห้องดีเรามาดูกันก่อนว่านิยามของห้องน้ำที่ไม่ดีหรือตำแหน่งที่ไม่ดีทางฮวงจุ้ยเนี่ยคืออะไรกันบ้างอย่างแรกเลยนะครับคือประตูห้องน้ำเนี่ยไปตรงกับประตูประธานนะครับที่อยู่หน้าบ้านของเราอันนี้เนี่ยในทางฮวงจุ้ยถือว่าเสียเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่าประตูหน้าบ้านประตูประธานของเราเนี่ยรับพลังชี่ที่ดีถูกไหมครับแต่ประตูห้องน้ำเนี่ยเรามองว่าเป็นประตูที่ปล่อยพลังชี่ที่ไม่ดีออกมาชี่ที่ดีปะทะชี่ที่ไม่ดีนะครับเรียกได้ว่าพลังงานชี่สับสนโอลหม่านปะปนกันอยู่ในบ้านนะครับมันจึงส่งผลเสียนะครับการงานก็ติดขัดนะครับเรื่องของโชคลาภก็ติดขัดเนื่องจากเดี๋ยวเดี๋ยวจะดีอยู่แล้วแต่ก็มีเรื่องร้ายเข้ามาแทรกมันทำให้ฮวงจุ้ยภายในบ้านเนี่ยเสียวิธีการในการแก้ไขนะครับในกรณีที่ประตูห้องน้ำนะตรงกับประตูประธานทางเข้าบ้านของเรานะครับเราใช้หลักการในการบังครับโดยการที่จะทำเฟอร์นิเจอร์ built-in ก็ได้นะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ partition ฉากกั้นต่างๆเนี่ยมาบังเพื่อให้เราเปิดประตูหน้าบ้านเข้ามาแล้วมองไม่เห็นประตูห้องน้ำเพียงเท่านี้นะครับก็เรียกได้ว่าเป็นการแก้ไขฮวงจุ้ยในกรณีที่ประตูห้องน้ำตรงกับประตูประธานได้แล้วเรื่องต่อมานะครับจะพูดถึงเรื่องของตำแหน่งของห้องน้ำครับห้องน้ำนะครับมีตำแหน่งที่สามารถวางได้และวางไม่ได้ภายในบ้านของเราถ้ามองบ้านของเราเป็นตารางเก้าช่องนะเป็นช่องสี่เหลี่ยมธรรมดาเนี่ยตำแหน่งที่ห้องน้ำเนี่ยไม่ควรจะวางไว้เนี่ยคือตำแหน่งของหน้าบ้าน ซึ่งหน้าบ้านเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่าควรจะไว้สำหรับในการวางห้องวางประตูที่รับพลังงานดีๆจากภายนอกเข้ามาสู่บ้านของเรา แต่ถ้าเราดันนะครับไปวางห้องน้ำที่เป็นพลังงานที่ไม่ดีไปไว้หน้าบ้าน มันก็เหมือนกับบ้านหลังนั้นเป็นบ้านที่อับโชค เป็นบ้านที่ปล่อยพลังร้ายออกมาอยู่ตลอดเวลา มันยังเป็นตำแหน่งที่ทำให้ฮวงจุ้ยบ้านเสียหายนั่นเองนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ ก็คือตำแหน่งของประธานบ้าน ตำแหน่งของประธานบ้านนะครับ คือตำแหน่งหลังสุดของบ้านของเราที่อยู่ตรงกลางนะครับ ซึ่งตำแหน่งเนี้ย ถ้าเรามีห้องน้ำไปวางไว้อยู่ตรง ตำแหน่งประธานหลังบ้าน จะทำให้เกิดเรื่องของความเสียหายในทางของฮวงจุ้ยนะครับ เนื่องจากประธานของ หลังบ้านเนี่ยสมควรจะเป็นพื้นที่ปิดทึบ มีความมั่นคง ไม่มีการเคลื่อนไหว การที่มีห้องน้ำไปวางไว้เนี่ยเราเปิดน้ำไหมครับ เปิดน้ำนะทำให้น้ำไหลวนเวียน เรากดชักโครกหนึ่งครั้งนะครับ ก็มีน้ำไหลวนเวียนอีก มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะครับทำให้เขาเรียกว่าหลังบ้านไม่มั่นคง หลังบ้านเนี่ยต้องการความมั่นคง เพราะฉะนั้นการวางห้องน้ำไว้ในตำแหน่งของประธานหลังบ้าน ทำให้เกิดความไม่มั่นคง เกิดการหมุนเวียนของพลังงาน มันทำให้ฮวงจุ้ยของบ้านนั้นเสีย สิ่งที่เราทำได้คือทำการขยับนะครับ อันนี้จำเป็นที่ต้องวางผังตั้งแต่แรกเลยว่า เราจะไม่วางในส่วนของห้องน้ำไว้บริเวณหน้าบ้าน แล้วก็หลังบ้านในส่วนของตำแหน่งของประธานบ้าน เราต้องขยับไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ เพื่อไม่ให้ตรงกับตำแหน่งของประธานบ้านนั่นเอง เพียงเท่านี้นะครับฮวงจุ้ยบ้านในเรื่องของตำแหน่งในการวางห้องน้ำก็จะถูกต้องแล้วนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งที่สำคัญนะครับที่เราจะไม่วางห้องน้ำไว้เลยนะครับ คือบริเวณตรงกลางบ้านหรือว่า center ของบ้านนั่นเอง เหมือนที่บอกไปในคลิปก่อนๆแล้วนะครับว่าบ้านนะครับจะมี center อยู่ตรงกลาง แล้ว center ของบ้านเนี่ยจะแทนไปด้วยธาตุดิน การที่ธาตุดินนะครับไปปะทะกับธาตุน้ำซึ่งเป็นห้องน้ำและมีความเคลื่อนไหวเนี่ยพูดง่ายๆว่ามันจะกลายเป็นเรื่องร้ายทันทีเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยธาตุดินเนี่ยเปรียบเสมือนลูกระเบิด นะครับการที่เราไปเอาน้ำ มาลดไฟ การที่เราไปกระทบกระทั่งตัวลูกระเบิดตัวนี้มันทำให้ระเบิดเนี่ยมีโอกาสทำงานขึ้นมานะครับ อันนี้นะครับคือเรื่องที่เสียหายที่เกิดขึ้นได้จากการที่วางห้องน้ำไว้บริเวณกลางบ้าน ที่สำคัญนะครับในทางการออกแบบ ในทางวิศวกรรม หรือว่าในทางสถาปัตยกรรมเนี่ยการที่มีห้องน้ำไว้กลางบ้านเนี่ยมันไม่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ เรื่องของภาพลักษณ์ต่างๆ เรื่องของทัศนียภาพ รวมถึงเรื่องของสุขอนามัยต่างๆนะครับ การที่มีห้องน้ำเปิดปิดอยู่ตลอดเวลาทำให้เชื้อโรคเนี่ยแพร่กระจายไว้ ทำให้เชื้อโรคเนี่ยมีโอกาสแพร่กระจายไปทั่วบ้าน เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ย แล้วก็ถูกต้องตามหลักของการออกแบบทางด้านสถาปัตยกรรมด้วย ดังนั้นนะครับเราจึงไม่ควรจะวางห้องน้ำไว้บริเวณกลางบ้าน คราวนี้เราจะมาสรุปกันนะครับว่ามีตำแหน่งไหนที่สามารถจะวางห้องน้ำได้ภายในบ้านของเรานะครับ อย่างถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ย เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนะครับว่า ถ้าสมมุติว่าเราแบ่งบ้านของเรานะครับเป็นตารางเก้าช่องตำแหน่งที่สามารถวางห้องน้ำได้อย่างถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยนะครับมีอยู่แค่สี่ตำแหน่งเท่านั้นนะครับคือบริเวณด้านข้างของบ้านเท่านั้นเองนะครับส่วนตำแหน่งที่ไม่สามารถวางห้องน้ำไว้ได้นะครับก็คือตำแหน่งของหน้าบ้านทั้งหมดเลยนะครับทั้งสามช่องเลยตำแหน่งบริเวณกลางบ้านไม่สามารถวางได้ตำแหน่งประธานหลังบ้านก็ไม่สามารถวางได้พูดง่ายๆว่าถ้าเราหันหน้าออกหน้าบ้านนะครับตำแหน่งที่ไม่สามารถวางห้องน้ำหรือว่าห้องส้วมได้เลยเนี่ยมันก็จะออกแบบมาเป็นรูปตัวทีนะครับ นะครับก็จะไม่สามารถวางห้องน้ำได้เลยส่วนช่องว่างนะครับที่อยู่ระหว่างตัวทีสามารถวางห้องน้ำได้นะครับแล้วก็เป็นการวางห้องน้ำที่ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยด้วยคราวนี้คุณผู้ชมได้ทราบตำแหน่งกันไปแล้วนะครับว่าตำแหน่งใดที่สามารถวางห้องน้ำได้ตำแหน่งใดที่ไม่สามารถวางห้องน้ำได้แล้วเมื่อวางไปแล้วมันเกิดผลเสียนะครับกับบ้านของเราอย่างไรใช้หลักการต่างๆแล้วก็แผนภาพที่ผมนำมาโชว์ให้กับคุณผู้ชมนะครับเพื่อเป็นการวางผังแบบง่ายๆในการจัดฮวงจุ้ยห้องน้ำให้ถูกต้องนะครับในการวางตำแหน่งที่ถูกต้องคราวนี้เรามาดูในส่วนของ เรื่องของสุขภัณฑ์กันบ้างนะครับ ในห้องน้ำเนี่ยมันประกอบไปด้วยองค์ประกอบหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นอ่างอาบน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว ฟลอร์เดนต่างๆนะครับในส่วนของโถสุขภัณฑ์เองสิ่งที่เราให้ความสำคัญมากๆเลยคือเรื่องของทิศทางในการวางโถสุขภัณฑ์และก็ตำแหน่งของโถสุขภัณฑ์หรือว่าโถส้วมของเรานั่นนะครับโดยโดยทิศทางในการวางโถส้วมและก็ตำแหน่งในการวางโถส้วมเนี่ยก็มีความสำคัญไม่น้อยไปกว่าตัวประตูของห้องน้ำเลยนะครับ โดยโถส้วมนะครับตำแหน่งที่วางเนี่ยไม่ควรวางแล้วโถส้วมเนี่ยหันหน้าไปชนกับเตียงอันนี้ถือว่าเสียมากเลยนะครับดังนั้นเนี่ยวิธีการในการที่เราจะจัดเตรียมโถส้วมที่ในกรณีที่โถส้วมนั้นไปอยู่ภายในห้องนอนเนี่ยเราก็ต้องหมุนนะครับปรับตำแหน่งนิดนึงเพื่อไม่ให้ตัวโถส้วมเนี่ยมีทิศทางหันชนไปในส่วนของเตียงนอนของเราแต่ไม่ต้องกังวลนะครับในปัจจุบันเนี่ยทางสถาปนิกและก็นักออกแบบเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคอนโดหรือบ้านเนี่ยเขาได้มีการปรับเปลี่ยนทิศทางแล้วก็ทำการปรับแก้อยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเป็นบ้านหลังเก่าหรือว่าบ้านเดิมๆที่ไม่ได้ออกแบบรองรับไว้เนี่ยถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยก็สามารถทำการปรับแก้ได้นะครับโดยการบังหรือว่าเปลี่ยนทิศทางนะครับของโถส้วมของเรานะครับให้ถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ยส่วนแนวทางในการแก้ไขปัญหาหรือว่าแก้ฮวงจุ้ยในกรณีที่ห้องน้ำวางในตำแหน่งที่ไม่เหมาะสมหรือวางในจุดที่ไม่เหมาะสมผิดหลักของฮวงจุ้ยเนี่ยผมแนะนำสองวิธีนะครับคือการบังหรือว่าการย้ายนะครับ ถ้าเราสามารถย้ายได้นะครับตั้งแต่ก่อนการออกแบบหรือว่าออกแบบไปแล้วแต่ยังไม่ได้ก่อสร้างก็ทำการย้ายให้อยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องอันที่สองถ้าย้ายไม่ได้นะครับผมแนะนำให้ใช้วิธีการบังไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประตูห้องน้ำตรงกับประตูทางเข้าบ้านที่เป็นประตูประธานเนี่ยเราก็ใช้วัสดุต่างๆใช้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆออกแบบด้วยความคิดสร้างสรรค์นะครับในการบังเพื่อไม่ให้กระแสดีและกระแสไม่ดีเนี่ยชนกันหรือปะทะกันในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะย้ายหรือว่าขยับในส่วนของห้องน้ำได้หรือว่าในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะบัง ห้องน้ำประตูห้องน้ำประตูประธานได้เนี่ยมันก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่คุณผู้ชมสามารถทำได้คือการเปลี่ยนเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดีหรือเรียกได้ว่าเปลี่ยนห้องน้ำร้ายให้กลายเป็นห้องน้ำดีนะครับโดยวิธีการลดทอนพลัง เนื่องจากห้องน้ำเนี่ยเรามองว่าเป็นธาตุน้ำนะครับแล้วในวัฏจักรของธาตุนะครับ ดินทองน้ำไม้ไฟเนี่ย น้ำนะครับจะถ่ายเทพลังไปให้ไม้ เพื่อให้ไม้เจริญเติบโตเพราะฉะนั้นถ้าเราย้ายจุดไม่ได้เราบังให้สายตาเราเห็นไม่ได้เราก็ใช้วิธีการของพลังของธาตุเข้ามาช่วยเยียวยาในการลดทอนพลัง โดยการนำธาตุไม้นะครับเข้าไปอยู่ในห้องน้ำของเราธาตุไม้นะครับก็สามารถที่จะ มาได้หลากหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับความคิดสร้างสรรค์ของคุณผู้ชมเลยนะครับอันดับแรกเลยคือเรื่องของต้นไม้อาจจะเป็นต้นไม้ฟอกอากาศต้นไม้ที่เป็นต้นไม้น้ำนะครับหรือว่าพลูด่างก็ได้หรือจะเป็นในส่วนของไผ่กวนอิมสามารถไปวางไว้ในห้องน้ำได้เพื่อเป็นการลดทอนพลัง หรือในกรณีที่เราไม่อยากปลูกต้นไม้นะครับเราก็สามารถที่จะวางเฟอร์นิเจอร์บางอย่างหรือแม้แต่ตัวกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้องลายและสีนะครับที่สอดคล้องกับธาตุไม้ก็คือเป็นสีเขียวหรือเป็นโทนสีเขียวเนี่ยก็สามารถที่จะใช้ทดแทนในส่วนของพลังธาตุแล้วก็ช่วยลดทอนพลังร้ายของห้องน้ำทำให้บ้านของคุณผู้ชมเนี่ยกลับมาเป็นบ้านที่มีฮวงจุ้ยที่ดีขึ้นเปลี่ยนห้องร้ายให้กลายเป็นห้องดีได้นะครับนอกจากการลดทอนเรื่องของพลังร้ายให้กลายเป็นพลังดีด้วยการใช้ธาตุไม้หรือว่าสีเขียวเข้ามาช่วยในการเยียวยาแล้วเนี่ยอีกวิธีการหนึ่งที่เหมาะสมมากในกรณีที่เราไม่สามารถที่จะย้ายห้องน้ำหรือว่าบังห้องน้ำได้นะครับคือเรื่องของการออกแบบงานวิศวกรรมและงานสถาปัตยกรรมเข้ามาช่วยเหลือครับ ห้องน้ำนะครับเป็นห้องที่มีความชื้นสูงอยู่แล้วเมื่อมีความชื้นสูงเนี่ยโอกาสที่จะมีการสะสมของเชื้อ แบคทีเรียเชื้อโรคต่างๆและมีการเจริญเติบโตได้ดีเนี่ยมันก็เพิ่มสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็ช่วยในการป้องกันนะครับโดยการติดตั้งเครื่องดูดอากาศแล้วก็ลดความชื้นภายในห้องน้ำทำให้ห้องน้ำของเรานั้นแห้งเร็วลดการสะสมของเชื้อโรคลดการเจริญเติบโตของเชื้อโรคส่วนที่สองนะครับก็คือเรื่องของการเลือกเฟอร์นิเจอร์หรือว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโถสุขภัณฑ์นะครับตัวอ่างล้างหน้าที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่มีการเคลือบสารแอนตี้แบคทีเรียต่างๆนะครับทำให้ห้องน้ำของเรานั้นลดการสะสมของเชื้อโรคนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากเชื้อโรคต่างๆรวมถึงในส่วนของกาวยาแนวต่างๆนะครับซิลิโคนต่างๆที่เราใช้ภายในห้องน้ำถ้าเป็นไปได้นะครับเราก็จะเลือกวัสดุยาแนวเลือกซิลิโคนเลือกกระเบื้องนะครับที่มีสารยับยั้งการเติบโตของเชื้อโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นภายในห้องน้ำรวมถึงเราต้องดูแลรักษาห้องน้ำของเรานะครับให้แห้งสะอาดอยู่เสมอเพียงเท่านี้นะครับก็จะเป็นวิธีการในการที่ลดทอนปัญหาจากเรื่องร้ายให้กลายเป็นเรื่องดี ให้กับคุณผู้ชมได้แล้วนะครับในการปรับปรุงห้องน้ำให้ถูกหลักตามหลักของฮวงจุ้ยอย่าลืมกลับไปสำรวจนะครับว่าห้องน้ำของคุณผู้ชมวางตำแหน่งถูกต้องไหมโถส้วมวางในตำแหน่งและทิศทางถูกต้องไหมรวมถึงวิธีการย้ายวิธีการลดทอนนะครับและวิธีการเปลี่ยนห้องน้ำร้ายให้กลายเป็นห้องน้ำดี นะครับแล้วคุณผู้ชมสามารถเลือกวิธีการต่างๆนะครับในคลิปนี้เนี่ยนำไปประยุกต์ใช้ด้วยตัวเองได้เลยนะครับผมมองว่าคลิปนี้นะครับน่าจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่จะกลับไปสำรวจห้องน้ำของคุณผู้ชม ว่ามีจุดใดนะครับที่ไม่เหมาะสมที่ผิดหลักการของฮวงจุ้ยนะครับแล้วก็นำวิธีการต่างๆในคลิปนี้นำไปประยุกต์ใช้นำไปจัดฮวงจุ้ยด้วยตนเอง เพื่อให้ห้องน้ำของเรานั้นเป็นห้องที่สะอาดนะครับแล้วก็เหมาะสมกับการใช้งาน เปลี่ยนห้องร้ายให้กลายเป็นห้องดี ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสามารถแชร์ให้กับเพื่อนๆของคุณผู้ชม ได้รับชมเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการจัดฮวงจุ้ยแบบนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำสาระดีๆแบบนี้มาให้กับคุณผู้ชมอีกในครั้งหน้า